ค่ะ
ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะเป็นคนไทยใช่ไหม
ครับ ใช่ครับผม
อยากถามว่าชุดนี้เป็นชุดของกัมพูชาใช่ไหม
ใช่ครับชุดของกัมพูชานะครับ สวยมากๆนะครับผม
ถ่ายรูปได้ค่ะ
ครับ
ขอบใจนะจ๊ะเดินทางปลอดภัยนะคะ
ขอบคุณครับ
អ្នកទាំងអស់គ្នាឃើញទេសូម្បីតែជនជាតិក៏គេដឹងថាឈុតនេះគឺជាឈុតរបស់ខ្មែរយើងដែរ
กาเมน ไปไปชูชู เอ้ยปันนงจานปันนงยาเกลปรักไทยกาเมนไปไปชูชู
ยอดเองอยากขอความคิดเห็นจากพี่ๆทุกคนครับเมื่อได้เห็นคลิปนี้แล้วครับท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรครับเขมรนะครับแต่งเคมชุดไทยนะเป็นอินฟูเขมรเคมชุดไทยแล้วก็ ให้ลูกน้องนะครับมาทักว่านี่ชุดเขมรใช่ไหมสวยจังนะคะขอถ่ายรูปหน่อยโอ้โหอีส้นตีนนะครับนะ บายอดไม่อยากพูดคำหยาบเยอะนะครับเดี๋ยวคลิปบายอดจะปลิวนะครับท่านผู้ชมซึ่งบายอดเองเนี่ย ได้เห็นจากพฤติกรรมมันก็แบบนี้แหละครับที่คนเกาหลีเขาถึงไล่เหมือนกับหมูกับหมาชิวๆนะครับไม่ใช่ไล่คนนะครับนะไล่สุนัขนะครับสุนัขจรจัดด้วยซ้ำไปซึ่งแน่นอนว่าในการนะครับ เห็นนะครับเห็นแบบนี้อยากถามความคิดเห็นคนไทยว่าคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาซึ่งบายอดเองเนี่ย คนหนึ่งนะครับในมุมมองของบายอดคือได้เห็นถึงความหน้าด้านนะครับของคนเขมรที่ไม่ได้มีจิตสำนึกนะครับใดๆเลยทั้งที่ ชุดเนี่ยก็เป็นชุดไทยแบบ 100% เคมมาแล้วยังมาสร้างเรื่องสร้างราวนะครับ เอาคนไทยเนี่ยมาแอบอ้างว่าเนี่ยคนไทยขอถ่ายรูปกับชุดเขมร ประทานโทษครับ ทำอะไรนะ ก็ มีสามัญสำนึกบ้างนะ ให้มีสมองบ้าง ชุด โด่งดังได้เพราะประเทศไทยนะครับมันเป็นชุดไทยนะครับ มีที่มาที่ไปนะครับปีพ.ศ.ที่เขาใช้นะครับ ใครเป็นคนสร้าง ประเทศไทยเขามีหลักฐานชัดเจนแล้วก็คนทั่วโลกรู้จักในนามชุดไทยนะครับถ้าคุณไม่ถือธงชาติเขมร ไปที่ไหน ไม่มีคนบอกหรอกครับว่าเป็นชุดเขมรเขาจะบอกว่าชุดไทย นะครับขนาดถือธงชาติเขมรเขายังบอกว่าโอ้ copy copy Thailand นะครับ คือแน่นอนว่าคนเขมรไม่ยอมรับความจริงนะครับสร้างเรื่องสร้างราวอย่างเคสนี้คือสร้างเรื่องสร้างราวนะครับ ให้คนไทยเนี่ยดูแย่นะเอาคนเขมรเองมาขอถ่ายรูปทั้งที่ก็ทีมงานกันเดียวกันแหละครับที่เป็นคนดังที่เอามาโปรโมทนะครับ ประทานโทษครับ โปรโมทให้โปรโมทดีกว่านี้หน่อยนะครับ ทำหน้าเอาคนที่หน้าตาดีกว่านี้มาโปรโมทนะครับ มันจะได้ไม่อายชาวโลกนะครับ แล้วคนที่เอามาถามนะก็ให้เหมือนคนไทยด้วยนะ อันนี้ไม่เหมือนแล้วครับเขมรแบบ 200% เลยนะครับ คนที่มาถาม ให้ดูดีหน่อย บ่าวยอดเองว่ากันดารแล้วคนที่มาถามกันดารหน้าตากันดารกว่าบ่าวยอดอีกนะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้เห็นนะบ่าวยอดเองก็พูดจากความจริงพูดจากคลิปนะ ไม่ใช่สร้างเรื่องขึ้นนะครับ ไม่ได้ด่าสุ่มสี่สุ่มห้านะ ก็อาจจะมีหลุดด่าบ้าง แต่ทุกๆคลิปนะครับ ก็มีหลักฐานถึงจะด่าได้นะครับ ถ้าหากว่าไม่เห็นความจริงเนี่ยบ่าวยอดก็ไม่รู้จะด่ายังไงนะ แต่พอได้มาเห็นนะครับ จากคลิปวิดีโอที่พวกคุณนั่นแหละครับ อัพลงนะ ที่พวกคุณนั่นแหละที่สร้างเรื่องนะครับ แล้วก็มาใส่ร้ายประเทศไทยนะครับ มาดูหมิ่นดูแคลนคนไทยนะ มาดูแบบว่าเอาชุดไทยนะครับ ไปโชว์ยังไม่พอนะ เอายังแอบอ้างว่าเป็นคนไทยนะครับ ที่มาขอถ่ายรูปนะ ซึ่งมันไม่ได้มีเรื่องจริงอยู่เลยครับ ไม่ได้มีเหตุมีผลอะไรที่คนไทยจะไปขอถ่ายรูปกับคนเขมรทั้งที่เขาก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นชุดไทยนะ แต่พวกคุณคือทำแบบนี้แหละ ที่ทำให้พวกผมเนี่ยออกมาด่าออกมาประณามพวกคุณนะ เพราะว่าพวกคุณไม่ได้มีสัจจะนะครับ ไม่ได้มีมุมที่ดีๆเลย มีแต่มุมแย่ๆนะท่านผู้ชมนะ มีแต่มุมแย่ๆ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เห็นนะครับ สิ่งที่ได้ดูมันก็บ่งบอกนะครับ อย่างชัดเจนนะครับว่านี่ครับ พวกคุณน่ะมันไม่ได้มีจิตสำนึกใดๆเลยนะครับนะ ไม่ได้มีความรู้นะ เพราะฉะนั้นอย่ามาห้าวนะครับ อย่ามาซ่ากับคนไทยนะครับ ทุกคนทั่วโลกนะเขารุมรักนะครับ ให้เกียรติคนไทย แล้วคนเขมรเนี่ยบ่าวยอดไม่รู้ว่าเขารู้จักในแผนที่หรือเปล่านะ น่าจะรู้ก็ช่วงนี้แหละมีสงครามนี่แหละนะ เพราะฉะนั้นเขมรเองเนี่ยอยู่ดีๆนะครับ อย่ามาวุ่นวาย อย่าเอาไทยไปเกี่ยว อย่ามาเคลมของไทยนะครับ สินค้านะครับ หรือว่าสิ่งต่างๆที่เป็นของเขมรนะก็เอาไปนะครับ แต่ของไทยนี่คือหยุดซะนะ หยุดซะ ทำยิ่งให้ตัวเองอายนะทำแล้วก็ต้องอับอายชาวโลกนะครับ คือแน่นอนว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยคนไทยทำให้มันโดดเด่นนะครับทำให้มันดีแล้ว แต่เขมรเนี่ยอยากได้คืออยากให้เอาสิ่งที่ดีๆนี่แหละนะครับ สิ่งที่มันดูดีนี่แหละเขมรก็อยากเคลมบ้างนะครับ อยากได้บ้าง เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ ฉันก็ต้องเคลมนะครับ ฉันก็ต้องเอาเหมือนคุณนี่แหละนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้เห็นในวันนี้ก็ตอบผลสนองอย่างชัดเจนนะว่าทำไมนะครับ คนเกาหลีถึงไล่เหมือนหมูหมาชิวๆนะครับ เพราะ มันน่ารังเกียจจริงๆนะครับท่านผู้ชมมัน ไม่น่าที่จะเกิดมาเป็นคนด้วยซ้ำนะบ่าวยอดพูดแบบนี้เลย เพราะสิ่งที่เห็นนะครับสิ่งที่ได้ดูนะครับ ขัดแย้งนะครับเป็นประเทศเล็กๆแต่ไปเป็นประเทศเล็กๆที่ ชอบสร้างเรื่องนะครับ นะ ไม่ให้ค่าคนอื่นนะครับ ไม่ให้ค่าตัวเองนะครับนี่คือแนวคิดนะครับของคนเขมรเองนะอันนี้ไม่ได้ว่าใครนะครับว่าคนเขมรนะครับเพราะว่าคนเขมรเองเป็นคนที่ไม่มีสัจจะนะบ่าวยอดพูดเลยว่าไม่มีสัจจะซึ่ง ตอนที่บ่าวยอดเองนะครับท่านผู้ชมทำคลิปใหม่ๆก็เขมรเนี่ยมันจะแบบไหนพอได้ดูทุกๆวันทำคลิปทุกวันก็โอ้โหได้เห็นสันดานนะครับได้เห็นถึงพฤติกรรมนะที่บอกได้เลยว่า อะไรก็แล้วแต่นะครับที่ดังแล้วนะครับที่โดดเด่นแล้วเขมรเขาก็จะเคลมนะครับก็จะเอาไปให้ได้คุณผู้ชมเนาะ คือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยแน่นอนว่าถ้าคนอื่นทำดีนะครับทำแล้วโดดเด่นเขาจะไปเคลมอย่างเดียวบ่าวยอดจะมาพูดถึงนะครับเรื่องราว ของเขมรนะทุกคนคิดเห็นอย่างไรนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับบ่าวยอดได้ซึ่งบ่าวยอดเห็นแล้วคือมันน่าสมเพชนะครับเห็นแล้วคือ ไม่น่าให้อภัยเนาะบ่าวยอดอยากให้คนไทยนี่แหละครับรุมประณามนะครับไม่ต้องให้เกียรตินะครับ คือทำแบบนี้นะครับลบหลู่คนไทยลบหลู่ชุดไทยนะครับบอกว่าไทยนี่แหละ เคลมเขมรไปเคลมตอนไหนเคลมกี่โมงบอกด้วยนะครับ ว่าคนไทยเคลมเขมรกี่โมงเพราะชุดที่เขมรใส่ก็คือชุดไทยนะครับ ภาษาก็คือภาษาไทยนะครับ คุณพอใจไหมกับภาษาเขมรของคุณนะครับคุณพอใจไหมกับวัฒนธรรมของคุณ บ่าวยอดอยากถามความคิดเห็นคนไทยนะครับว่า มีความคิดเห็นอย่างไรนะครับในเมื่อคลิปนี้ออกมานะครับที่ เป็นกระแสนะครับที่ตอนนี้คือเขมรเนี่ยเอาคนเขมรเองนะครับมาขอถ่ายรูปนะสร้างเรื่องขึ้นมาเป็นละครเป็นตุเป็นตะนะเห็นแล้วบ่าวยอดก็ไม่พอใจนะครับก็ออกมาประณามเขมรแล้วก็ถาม พี่ๆคนไทยด้วยว่าคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาครับสำหรับวันนี้สวัสดี